<laughs> สวัสดีตอนบ่ายค่ะ อยากถ่ายก็ไม่ได้ถ่าย เพราะว่า มีเด็กวุ่นวายนะคะ วันนี้ก็มีฉัน โอ้โหฟู คนสวยไม่จำเป็นต้อง คนสวยภายในไม่ต้องสวยข้างนอกอะเนาะ ตอนนี้พี่ก้อยทำกับข้าวสำหรับห่ออยู่นะคะ ทำกับข้าวสำหรับห่อกลับบ้าน <laughs>
ถามว่าออสมันรู้จักชื่อแม่ไหม อะไร ผมวุฒิผมนี่จำเป๊ะๆชื่อ
ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้พี่ก้อยแบบว่าบางทีก็เข้าไปดูตอนจะได้ดูตอนดึกๆนะคะสำหรับคลิปของเพื่อนๆทุกคนนะคะ คือพี่ก้อยพี่ก้อยกลางวันพี่ก้อยอย่างนี้แหละค่ะจะยุ่งอย่างนี้แล้วก็เลยแบบจะถ่ายก็ไม่มีคนถ่ายให้นะคะ ก็จะตามอัตภาพนะคะ อย่ารำคาญนะคะ เดี๋ยวให้ดูว่าโอ้โหหัวยุ่งมาก ไม่กลัวไม่ใส่หมวกดู อันนี้คือกับข้าวห่อกลับบ้าน วันนี้พี่ก็ทำ ข้าวผัดพริกเผา แล้วก็ ปอเปี๊ยะทอด ลาบ แล้วก็มีปลา แล้วก็มีต้มยำ ทอดแคบ แล้วก็ส้มตำนะคะนึ่งข้าวเหนียว กับข้าวเยอะมาก ไม่มีใครถ่ายให้ ทั้งวิ่งซื้อกับข้าวเองด้วย ให้ดูว่ามีใครบ้าง แม่ เอาแบบสั้นๆ พอดีพอดีคิดถึงนะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ยังไม่ทิ้งกันนะคะ